อ่า
อีกเรื่องหนึ่งสำคัญนะครับพี่ถนอมลืมไม่ได้เลยคือนี่เสื้อที่เราใส่ใส่กันอยู่นี้นะเดี๋ยวจะลืมไป
ครับ นี่นะ เหลือกี่วันเนี่ยงานกาชาดนะ
ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
มีมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์นี่เปลี่ยนสีแล้วเหรอเป็นสีส้มเลยเหรอ
<laughs> สีส้มนี่ครับ
เขาบอกว่าเขาถ้าเป็นสีส้มแล้วเขาไม่ดูแล้วนะ กรมประชาสัมพันธ์มันต้องเสื้อแขนสีม่วงไม่ใช่สีส้มเขาว่าเนี่ยเฮ้ยผมบอกว่าเสื้อกาชาดอ๋อเลย
อ๋อ อ๋อเอาละฮะ เสื้อกาชาดนี่หลายคนบอกอยากซื้อด้วยอยากได้ด้วยนะเขามีขายด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นเสื้อกาชาดซึ่งซึ่งจัดมาแล้วนะครับตั้งแต่
<laughs> อยากซื้อ เออ อืม
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับช่วงนั้นนะครับที่ที่มีการเริ่มจัดกันมานะครับ
ครับ ครับ
สามารถที่จะไปเที่ยวกันได้ทางออนไลน์ไม่ต้องไปที่สวนลุมนะ
เข้าเว็บไซต์เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาดแค่นี้ครับนั่นน่ะดับเบิลยู
เออง่ายๆเลย
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท งานกาชาด ดอท คอมเข้าไปเลยหรือถ้าเก่งภาษาอังกฤษก็เข้าไป
.com นะ
Red Cross
red cross fair com
นะก็กาชาดเหมือนกันเนาะก็เข้าไปได้แล้วไปดูไปดูผีสิงไปดูหนังกลางแปลงดูจากคอมพิวเตอร์มันเขาย่อโลกมาอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดแล้วไม่ต้องไปเดิน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องกลัวโควิดด้วย
และซื้อของก็ได้
ซื้อได้
เล่นเกมก็ได้
ครับ
ตักไข่ก็ได้
อืม
บีบไข่ไม่ได้เออ
นะฮะ <laughs> อย่าบีบใครน่ากลัวจัง
ไข่กาชาด
นะ อ๋อเผื่อเผื่อได้รางวัล
ใช่ไหม แต่ว่าตักไข่กาชาดมันต้องบีบไข่ถูกที่สุดใช่ไหม
ถูกต้องตักก่อนแล้วบีบ
บีบนะได้เบอร์อะไรอ๋อมาม่า
อืม <laughs> ประจำเลย
ไอ้สายตานุพุ่งไปที่พัดลมกับ
ปัดลม
จักรยานนั่นอย่างน้อยใช่ไหมโอ้หรือไม่ก็ตู้เย็นนะ
อ่า ได้พบ อืม
ตักกี่ลูกกี่ลูกมาปั๊บได้ไข่มาปั๊บไปเอามาดูปั๊บมาม่า
สบู่ อิ่มไป
อืมนะ
นะครับ
มาม่า
ไปเที่ยวกันนะครับทางออนไลน์ถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้นะครับอืม
อืม ครับนี่เป็นเสน่ห์แบบไทยๆนะงานกาชาดเนี่ยนะมันเป็นเสน่ห์อ่ะเมื่อก่อนผมต้องไปทุกปีงานกาชาดเขาอยู่ที่ลานพระรูปทรงม้านะ
ใช่ใช่ ครับ ครับอันนี้ของกรุงเทพ
ช่วงหลังก็อ่าของกทมช่วงหลังก็มาอยู่ที่สวนลุมแต่ตั้งแต่มาอยู่สวนลุมได้ปีสองปีก็ปรากฏว่าโควิดมายึดพื้นที่ก็เลย
นะ เสียดาย
ก็เลยมาอยู่ในคอมพิวเตอร์แทน
ครับแต่จริงๆแล้วต่างจังหวัดแต่ละปีถ้าไม่มีโควิดเขาก็จัดกันทุกจังหวัดเลยนะ
ชาติชาติชาติงานปีงานแฟร์ของต่างจังหวัด
กาชาดเนี่ย แล้วก็ ถูกต้องครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม ลานเบียร์เต็มเลยงานกาชาดต่างจังหวัดอ่ะ
ฮะ แต่คนก็ไปช่วยอุดหนุนเพราะว่าเงินรายได้ส่วนนี้
ออกจากงานมาเมาเมา
รายได้ส่วนนี้พี่ถนอมก็กลับมาสู่เรานะครับเพราะว่าพอมีเหตุภัยพิบัติต่างๆก็นี่แหละครับกาชาดนี่แหละเข้ามายื่นมือช่วยเราก็เอาเงินจากพวกเรานี่แหละมามาช่วยพวกเราอีกทีหนึ่งเราช่วยกาชาดกาชาดก็จะช่วยเรา
ใช่ อืม ครับ